ห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ห่วงโซ่อาหาร Food Chain หมายถึงกระบวนการการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของอาหารเป็นลำดับขั้น จากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง โดยวิธีการกินต่อกันเป็นทอดๆ ทำให้สารอาหารและพลังงานถูกถ่ายทอดไปในหมู่สิ่งมีชีวิต และตกลงสู่สิ่งแวดล้อม ชนิดของห่วงโซ่อาหารมี 4 ชนิด ได้แก่ 1. Decomposition Food Chain 2. Parasitism Food Chain 3. Predation Food Chain และ 4. Mixed Food Chain ค่ะ 1. Decomposition Food Chain นะคะ เป็นห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจากการย่อยสลายซากอินทรีย์โดยพวกจุลินทรีย์ ได้แก่ เห็ดรา แบคทีเรีย ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่มีสายอาหารของผู้ย่อยสลายมากกว่า เช่น จากซากพืชซากสัตว์ ไส้เดือนดิน บริโภคซากพืชซากสัตว์ นก บริโภคไส้เดือนดิน และงูบริโภคนก เป็นลำดับขั้น 2. Parasitism Food Chains เป็นห่วงโซ่อาหารที่เริ่มต้นจากภาวะปรสิต ตัวอย่างเช่น เริ่มจากไก่ ไรไก่บริโภคไก่ โปรโตซัวบริโภคไรไก่ และแบคทีเรียบริโภคโปรโตซัว Predation Food Chains เป็นห่วงโซ่อาหารที่เป็นการกินกันของสัตว์ผู้ล่า คือสัตว์กินพืชหรือสัตว์กินเนื้อ หรืออาจจะเป็นพวกขูดกิน ซึ่งห่วงโซ่จะเริ่มต้นจากสัตว์พวกขูดกินอาหาร เช่น หอยทาก และสัตว์กินพืชอื่นๆ เช่น สัตว์เคี้ยวเอื้อง 4. Mixed Food Chains เป็นห่วงโซ่อาหารแบบผสม โดยจะเป็นการกินกันและมีปรสิต เช่น เริ่มจากสาหร่ายสีเขียว ถูกหอยขมบริโภค พยาธิใบไม้บริโภคหอยขม และนกบริโภคพยาธิใบไม้ ห่วงโซ่อาหารแบ่งเป็น 4 แบบคือ 1. ห่วงโซ่อาหารแบบผู้ล่า เริ่มจากผู้ผลิตคือพืช ตามด้วยผู้บริโภคอันดับต่างๆ การถ่ายทอดพลังงานจึงจะประกอบไปด้วยผู้ล่าและเหยื่อ 2. ห่วงโซ่แบบปรสิต ซึ่งจะเริ่มจากผู้ถูกอาศัย ถูกถ่ายทอดพลังงานไปยังปรสิต และต่อไปยังปรสิตอันดับที่สูงกว่า โดยที่ภายในห่วงโซ่นี้จะใช้การเกาะกินซึ่งกันและกัน 3. ห่วงโซ่อาหารแบบเศษอินทรีย์ เริ่มจากซากพืชซากสัตว์ หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิต ถูกผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์กัดกิน หรือผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์อาจจะถูกกินต่อโดยผู้บริโภคสัตว์อีกทอดหนึ่งก็เป็นได้ค่ะ 4. ห่วงโซ่อาหารแบบผสม เป็นการถ่ายทอดพลังงานระหว่างสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ ประเภท อาจจะมีทั้งแบบผู้ล่าและปรสิต เช่น จากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคพืช และไปยังปรสิตเป็นต้น ตัวอย่างของห่วงโซ่อาหาร ต้นข้าวเป็นผู้ผลิต ตั๊กแตนรับประทานต้นข้าว กบกินตั๊กแตน และเหยี่ยวกินกบ ดังนั้น ตั๊กแตนคือเหยื่อ เหยี่ยวคือผู้ล่า และกบเป็นทั้งผู้ล่าและเหยื่อค่ะ ตัวอย่างห่วงโซ่อาหารที่ 2 ผู้ผลิตคือต้นข้าว ถูกไก่กิน ไก่เป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 งูกินไก่ งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 และเหยี่ยวกินงู เหยี่ยวจึงเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 3 ค่ะ สายใยอาหาร สายใยอาหาร Food Web หมายถึง ห่วงโซ่อาหารหลาย ๆ ห่วงโซ่อาหารที่มีความคาบเกี่ยวหรือความสัมพันธ์กัน นั่นคือในธรรมชาติคือการกินต่อกันเป็นทอด ๆ ในห่วงโซ่อาหารจะมีความซับซ้อนกันมากขึ้น คือการกินกันอย่างไม่เป็นระเบียบนั่นเองค่ะ จากแผนภาพจะเห็นได้ว่าต้นข้าวที่เป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนั้น สามารถถูกสัตว์หลากหลายประเภทบริโภคได้ ได้แก่ วัว ตั๊กแตน ไก่ และผึ้ง และสัตว์ที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 เหล่านั้น ก็จะสามารถเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นได้ และยังเป็นผู้บริโภคสัตว์อื่นได้เช่นกัน อาทิเช่น ไก่สามารถบริโภคตั๊กแตนได้ ในขณะเดียวกันนั้น ไก่ก็มีโอกาสที่จะถูกงูเป็นผู้บริโภคได้เช่นกัน หมายถึงว่าไก่ก็จะสามารถเป็นทั้งเหยื่อและผู้ล่าได้นั่นเอง